ครับ คนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้เราจะออกปั่น ในวันที่ฟ้าครึ้มครับ หลังฝนตกมาหลายวันครับ วันนี้หลังฝนตกมาหลายวัน วันนี้หลังฝนตกมาหลายวันครับ ฝนหยุดแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าจะหยุดจริงหรือเปล่า อากาศอย่างนี้ ต้องไปขึ้นดอยครับ จะไปขึ้นดอยกัน ไปหากลุ่มดูก่อนครับว่าจะไปไหนอย่างไร วันนี้ออกสายครับ วันนี้ออกมาสาย ออกมา6 โมงครับ ออกมาแล้ว6 โมง ออกมาสายครับวันนี้ เราจะไปหากลุ่มดูก่อนนะครับว่าจะมีกลุ่มไหนที่จะขึ้นดอยบ้าง มีกลุ่มไหนที่ขึ้นดอยบ้าง หรือจะปั่นยาวๆ ไปเจอกันที่วงเวียนช้างครับ เจอกันที่วงเวียนช้าง ไปครับ ถ้าไม่มีใครจริง ๆ ก็ขึ้นดอยครับ วันนี้ โอเคครับ เจอกันครับวงเวียนช้าง เอาละครับ เจอน้องฝนแล้วครับ น้องฝนไปแม่วางซะละมั้ง เจอน้องฝนมาแล้วครับ <laughs> เจอน้องฝนซะแล้ว เดี๋ยวเราวนไปแม่วางนะครับ เราจะไม่ขึ้นดอยแล้ว ไปครับไป โอเคครับ บนดอยมีฝนครับ เปียกเลย ไปครับ ไปเส้นแม่วางดูครับคันคลองเรียกคันคลองดูครับว่าจะ ถึงไหนอย่างไร ไปดู เปียกเลยครับ อันนี้เราเรียกคันคลองนะครับ เรียกคันคลองกลับ เปียกแล้วครับ ฝนตกเยอะ ฝนตกบนดอยครับ ฝนตกบนเขา ข้างล่างถนนแฉะแล้วครับ ไปไปนึกว่าฝนไม่ตกวันนี้ ฝนตกครับ ไปครับไป โอเคครับวนกลับมาแล้วครับ ไปต่อไม่ได้จริงๆ เปียกหมดครับ เปียกแฉะหมดเลย โอเคครับ กลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านแล้ว โอเคครับ กลับบ้านแล้วครับ ออกมาสายนึกว่าฝนไม่ตก โดนซะเต็มๆครับ ขึ้นดอย จะขึ้นดอย ว่าจะไปไม่วางก็ไม่ไหวครับเละ ตามกลุ่มพ่อหลวงไปก็เละครับ ผมกลับบ้านแล้วครับถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ วันนี้ ไม่รู้เป็นไรครับวันนี้ ออกมา ATM ก็โดนยึด <laughs> โดนยึดสมุด โดนธนาคารยึดอีก ออกมาฝนตกอีก โอเคกลับบ้านครับ กลับบ้านเคลียร์ปัญหาก่อน โอเคสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม กลับบ้านแล้ว ฝนปั่น Channel ครับ บ๊ายบาย ครับ กลับมาจะเข้าบ้านแล้วครับ ไม่มีฝนเลย น้องฝนหลอกดอยครับ น้องฝนหลอกดอย ขึ้นดอยไม่ได้ แต่ขับมาเข้าถนนเลียบริมปิงครับ ไม่มีเลย แค่ฝนปรอยๆลายๆครับ น้องฝนหลอก ไม่ให้ขึ้นดอยครับวันนี้ พอจะขึ้นดอยก็เปียกครับ พอจะขึ้นดอยก็ฝนตก ออกมาครับเลียบริมปิงไม่มีฝนครับไม่มีฝนเลย อากาศเย็นๆสบายครับไม่มีฝนเลยครับ <laughs> โอเคครับกลับบ้านแล้วกลับถึงบ้านแล้วนะครับไป กลับถึงบ้านแล้วเราจะกลับถึงบ้านแล้วโอเคครับ ถือว่าเที่ยวริมปิงกันแล้วกันครับวันนี้ เลียบริมปิงมานะครับป่ะ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนแล้วด้วยเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายคนปั่น Channel ครับกลับบ้านแล้วครับ